สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เจอกันคือเก่าพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา ปลาผากมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ยพี่น้อง แต่แซ่บเลย ปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปลาเลี้ยง ปลาน้ำจืด มาพี่น้องมา เอาบักถั่ว มาพี่น้อง นี่มาใหม่ครับ มันจะบ้านของผมมาแล้ว เริ่มซีเด้อ ใครอยากกินกัน กินข้าวแซ่บเลยพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ปลาแห้งมาแต่บ้าน หมากถั่วอยู่เมืองไทย ถั่วกรุงเทพฯ เนี่ย ซุปหน่อไม้อ่อนๆ เลย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย แซ่บ คักเลยว่ะ อื้อหือ หน่อย ครับพี่น้อง กองถาม ให้เขาเลือกเอาได้พี่น้อง นี่ มาชุบหน่อไม้แห้ง ครับ มาได้เอฟซีเด้อ ผู้ใดเห็นก็อยากกิน ข่อยก็มากินโลด ไอ้หนูให้หมดตอนนี้ ว่าไม่มีพริกร้อนนำหรอ มาไหม เอฟซีมาเลย เดี๋ยวหมด อดแล้วครับ ตำบักถั่วชิดซ้ายเด้อพี่น้อง ตำบักถั่วชิดขวา ปิ้งปลาชิดซ้าย อันนี้กินอย่างเดียว ของมักพี่น้อง มาปิ้งไก่มากับมาแลกกันนี่พี่น้องเอ้ย ข่อยจะเอานี่ เอาปิ้งไก่ไปต้มมาแลก เอานี่ซุปหน่อไม้นี่แซ่บ ปิ้งไก่มันแซ่บ
ซุปอยู่ฝั่งโน้น
คักพี่น้องเอ้ย แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ